สวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาเฉลิมเป็นคนบ้านนี่กะครับ
ครับคนบ้านหนองเนี่ยครับ
บ้านหนอง
แต่กำเนิดครับ
อืมใหญ่แต่นี่เลย
ครับอยู่นี่เลย
โอ้โหแต่นี่ผมขออนุญาตห้องปนเล่งได้กันนี่
มาได้เอาคนมาได้ธรรมดานะคนเมียงมาได้นะการเนี่ยคนเกษตรเนี่ย
<laughs> กบเกษตรแบบปนเลี่ยงอ่ะโอ้โห
มามามาถึงมาถึงมาถึงก็ หมักพออยู่พอกิน
ดูกบปอกินได้คือปลูกผักกาดปลูกผักไห่ไส้เครือ ตอนนี้ปลูกกี่อย่างอ๋อ
มันก็หลายอย่างนะฟิกมะเขือผักกาดผักกี้หอมป้อมนี่ก็มาทั่ว
เนาะ
ครับผักปุ้ง
ได้ขายทุกวัน
มัน ก็ทุกวันนะครับ
ทุกช่วง
ครับทุกช่วง
ปีหนึ่งนี่ได้ขายทุกวันเลย
ถ้าช่วงฤดูทำนาช่วงเก็บเกี่ยวข้าวก็หยุดบ้าง
ครับ
หยุดพ่อง เป็นเป็นบางวันเออเขาไปเก็บเกี่ยวข้าวอ่ะมันก็ต้องหยุดบางทีก็แม่บ้านมาเก็บเออ
อ๋อ อืม ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันนี่เนาะเปิ่นใจรถเกี่ยวกัน
ครับ
แม่บ้านก็พอมีเวลามาเก็บ
อ๋อ
ตอนแม่เจ้าไม่ค่ำเอง
ครับอาเฉลิมมีทำนากี่ไร่นี่
ผมทำนาเขาตัวถ้าพี่สาวกับน้าพอเท่า
ครับ
ปีนี้ปลูกสิบไร่ก็
สิบไร่เนาะ
ครับ
อย่างปกติเนี่ยเอ่ออย่างถึงวันนี้อาเฉลิมปลูกอย่างพองอ๋อ
ก็ยังบอกไว้กี้ก็ปลูกพริกปลูกเขียกี้ผักกาดนี่ก็ของป้อมนี่ก็
<laughs> ก็ผมขี่รถกายมานี่เนาะ ทั้งหมู่บ้านนี่ ปลูกผักกาดกับผักกาดนักเลยเนาะ
ครับมันก็รวมๆอย่างเอี้ยก็
ฮะ
พ่องกับปลูกเขียส้มพ่องกับปลูกบัทั่วผักละปลูกเอี้ยก็ รวมมันมันเป็นพืชรวมอ่ะ
เป็นพืชรวมเป็นพืชหลายๆอย่างขายได้ทุกอย่างเลย
ครับ ครับปลูก ปลูกขั้นน้อยนี่น้อยก็
ฮะแล้วก็หมู่บ้านนี้บ้านหนองนี่ ปีน้องบ้านนี่เป็นตึงมันอีกันหมดเลยกะ
<coughs> มันก็
ทุกหลังเลยกะ
มันก็ ไปอย่างเดียวกันว่าฮะเนาะ
<laughs> ก็ขี่ผมขี่รถกายแล้วลงดอยมาเนี่ย
มันก็มีมันพ่องนี่พ่องธรรมดาพ่องก็ไปทำราชการพ่องพ่องก็เกษตรเอกอะพ่องก็
ก็กะ ครับ อ๋อ
ไปทำงานก่อสร้างเนี่ยสปะสะเพดอะกะ
อ๋อผมขอถามก่อนแล้วเป็นได้หมู่บ้านนี้เปิ้นถึงปลูกอีกินล่ำเป็นสันขนาดนี้
ก็ มันพอเนี่ยกะหมอกเขาพออยู่พอกินเนี่ยกะ
ครับ
อยู่อย่างพอเพียงอย่างเบิ่นว่านั่นกะ
แล้วปากก้าลูกตังใดมาซื้อครับ
ก็มาหลายตีอ่ะ ทุกตั้งห้างซัดผ่องห้วยล้อผ่องไม่กล้าบ้านนี่ผ่องไปส่ง
ครับ ลำปางนี่แม่นหมดเหกะ
มันก็เปิ้นกับปลูกหลายตีอยู่ดังบ้านปัตตันมันก็ปลูก
อ๋อ
แต่เปิ้นจะนักกับนักอย่างอี้มันหู้นะ
ครับ
นี่แม่กล้าเปิ้นมาฮับทุกวัน
ไม่กล้ามาห้ามทุกวันเลย
ครับแม่เจ้าแม่ค่ำ
แต่
แต่ก็ไม่กล้าได้บ้านนี่เอาไปขายแถวบ้านใกล้
แล้วผักกาดมาแต่ใดครับตะกี้บอกผม
ๆมันสามบาท
มัดสามบาทบอกใด
ก็ประมาณ
หมอเอียเนาะเป็นผักกาด
ครับ ผักกาดกวางตุ้ง
เป็นห้อง กวางตุ้งเนาะ
ครับ
อ๋อ แล้วเปิ้นเอาไปขายสี่บาทห้าบาทพวกเนาะ
บ่ฮู้นะนี่กับผมก็บ่ฮู้เนาะ
อ๋ออันราคานี่มัดสามบาทก็เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดหอมป้อมผักกีผักกาดสามบาททุกอย่างครับ
ครับ อื
สามบาท
ม
แต่ช่วงมันเขียมๆมันก็มีสี่บาทพ่องอย่างพ่องเนี่ยมันก็แล้วแต่จังหวะบางครั้งมันก็มัดน้อยลงบางครั้งมันก็มัดใหญ่
ครับ ครับ พูดถึงว่าปอก้าแมก้าทั้งลำปางเนี่ยเนาะถ้าอยากจะได้ผักกาดประเภทผักหมูนี่นะ กะหล่ำดอกถั่ว
มันก็เป็นช่วงฤดูกะหล่ำดอกในช่วงช่วงหน้าหนาว
ครับ ครับ
ออกเดิมเดิมก็หมดละไม่เคยเคยปลูกละ
ต้องมาซื้อที่นี่หมดบ้านหนองนี่หมด
เพราะว่าเป็นกะหล่ำนี่มันใครห่อแล้วเนาะเพราะมันห่อนแล้ว
มาฮ้อนแล้วเนาะ
ครับ
ป้าผมไปเตียวพอปะ ปะ บอพอสวนเพราะว่าความคือคือบ่คือจะหมูจะจุมพอเถอะตั้งบ้านหนองนี่เปิ้นคือบ่คือมาพอฟังเพลงก่อนบอก
พ่อยังอ่ะ อืมถ่ายเลยถ่ายเลย
อันนี้เปิ้นปลูกอย่างนี้
ผักกาด
ผักกาด
ผักกาดหอมป้อมผักกี
อันนี้ก็ผักกาดให้นี่ผักกาด
ครับผักกาด
พูดเนาะก็
นั่นเป็นไทยจะปลูกฟิกก้าไทย
ปลูกที่กะ
ครับบาดตันไทยบาตันปลูกเด้อ
ฮะ อันนี้เป็นผักกาดหมดอันนี้กำลังใหญ่ขึ้นมาเนาะ
เป็นวัน ครับนี่เป็นหอมป้อม
อันนี้หอมป้อม
ครับปุ่นผักกีกันนี่ของไอ้บ่าวเนี่ย
ครับอันนี้ของไอ้บาวเนาะ
ครับนี่ของไอ้บ่าว
โอ้อันนี้อันนี้หอมป้อมเนาะ
ครับหอมป้อม
แล้วกี่เวลาปอก้ามาซื้อนี่เป็นซื้อเป็นกิโลก็ได้นี่
เป็นมัดนั่นแหละ
มัดเหมือนกัน
มัดสามบาทหมดอะผักกียังเป็นเดียวกันหมดครับ
มัดสามบาทมอกใดมัดสามบาทนี่ครับ
ครับ
สามบาทนี่มัดมอกใดครับ
มันก็แล้วแต่ฤดูกาลอะ
ค่ะ
ถ้ามันเขียมมันก็มัดน้อยมัน มันนักมันเปลือกอะมัดใหญ่ไปตามนั่น
อ๋อตามนั่นนี่เนาะ
ครับ
อันนี้ผักป้อม
นี่ของ ครับ
อันปุ้น
ผักกี
ผักจี
ครับผักกี
ไหนไหนผักจี
เขาไปถ่ายหรอ
ป่ะป้าป้าผมป่ะ
ผักกีอ่ะ ไปไปไปเข้าไป ผักกีมันน้อยอยู่เนี่ยบัดนี้ขายที่มันอยู่เป็นเดือนอยู่
ฮะ
ของไอ้บ่าว
ไอ้เบา
ครับ
เปิ้นมันกันแหละตั้งบ้านหนองนี่
เออใบย่อยนะผักกีนะ
อ๋อนี่นะ
ปูนะปูนะเออนั่นน่ะนั่นน่ะเออเนี่ยผักกี
อ๋อนี่นะครับ ผักจี
ลองยีปันดมมาเนี่ย หอมนะ
<laughs> แล้วผักจีนี่เป็นพันธุ์อย่างอ๋อ
หมอมันก็หมอหัวมันก็ไปฟันเดียวนะเนาะ
อันนี้คือผักจี
ครับลองดียีดมมาเนี่ย
อ่าแม่นแล้วครับ
มันก็
ครับ
มันหอมนะ
มันหอมแต่
อืมนั่นก็ทำเจ้าสวนปุ่น
อันพุ่นก็แหมเจ้า
ครับ เจ้า
อันนี้เป็นวิธีเกษตร ปลูกกันเป็นล่ำเป็นสัน
อยู
ปลูกกับป่ลูกผักจี
เนี่ยมันเป็นเสริมทำหลายอย่าง
ฮะ
บนดอยกับปลูกข้าวโพดปลูกมันเนี่ยก็มันสำปะหลัง
ครับ ครับ
ว่างๆมาสีนี่มันก็มาทำเกษตรนี่เอ๊ะก็มาตวนผัก
อ่า
มันหลายอย่างเนาะ
ตึงหมอออกบ้านไปทำงานที่ไหนแล้วเนาะ
ผมกระทำก็ก่อสร้างผมกระทำแต่ครับ
กะ ถึงวันนี้ครับเหมาก็สร้าง
ผมก็ไปอยู่ไปทำกับเขากันแล้วก็ถึงวันนี้ไม่ใครมีงาน
ครับ
ครับ
แล้วฝั่งนี่ปลูกอย่างพองครับ
อันนี้ก็เหม็นเดียวกันนั่นน่ะ
อันนี้เหรอ
อันนี้มันนี่ก็จะล็อกลงใหม่บกใหม่อยู่
ไอ้อย่างลงไอ้อย่างนี้
ยังมาลงเตี้ยเปิ้นมาหู้ไม่บ้านบ่จะลงอย่างหู้แล้วได้เปิ้น
<laughs>
ครับ
แล้วเราไปพอผักกาด เดี๋ยวลั่นเลยกะ
เดี๋ยวละเฮ้ยนี่มันจีบได้บ้านของเดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้คุดตั้งใดก็เป็นสตังค์หมดบ่
<laughs>
<laughs> วิธี
ว่านะกับมา พออยู่พอกิน
ครับอันนี้
นี่นี่พอมันเป็นมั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 ดมันมันกัดใบแหลวเลยนะ
อ๋อ โอ้ถ้าเป็น
อืมนี่นี่นี่มันอยู่นี่ดำดำนี่นี่
ครับ ผักกาดมันกลัวแมงมัดกะ
นี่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 ดำดำนี่
ครับ
นี่ตัวนี้น้อยมันเต้นนี่
อ๋ออันนี้คือแมงมัดเนี่ยเนาะ
อืมอืมนี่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 
ครับ อ๋ออันนี้
กินมันแหลวหมดเอาพอใบเนาะเดี๋ยว
โอ้มันกินขนาดนี้เลยบ่
เดี๋ยวจีแมงมันกันนะ
ครับสุดยอดเลยอะ
<laughs> ครับ
แล้วอันนี้ผักบุ้ง
ครับฝักบุ้งนี่ลกจะขายจะเสี่ยงแล้ว นั่นฝักดำ
อันนี้ ครับ
นั่นเขาไปดอง
ครับ
นั่นฝักเพชรนั่น
ผักเป็ด
ครับ เพชรนั่นเป็นฝักที่ควาย
ดู
นั่นหอมแบงอีกอะนั่นอันนั้นฝักคืนทรายอีกอะ
ดู ขึ้นใส่
ครับคือ
มีครบหมด
ก็ปลูกไปเลยเลย
อี จะกินผักอย่างเอามาตรงบ่
ครับ
<laughs> บ่ต้องได้ออกไปซื้อร้านแล้วเนาะ
<laughs> แต่กิน ครับผมเปิดน้ำใส่ตะกี้นี่ฟักเพชรเกลียวแล้วสองชุดแล้วนี่
เนี่ยผักเพชรก็ปลูก
ปลูกแล้วเกลียวแล้วสองชุดแล้ว
โหอันนี้เป็นปลูกเป็นล่ำเป็นสันยังแถวแถวตั้งบ้านผมเขาเป็นปลูกกำยอมกำยอม
อันนี้ชุดชุดที่สอง <laughs>
อันนี้เป็นปลูกเป็นแป้งเป็นแป้งเลย
อันนั้นเอาไว้เจีย
ครับ
บะเกียวนั่นบะเกียวขายนั่น
อันนั้นบักบักเกียวเนาะ
เนี่ยก็ปลูกกันน้อยน้อยเองอันนี้ก็หอมแบงที่มัดติดหอมป้อม
อื ม ครับ
นี่ก็ฟัก ฟักสลัด นั่นก็ฟัก
อันนี้นะ
ครับฟักคืนทรายก็นั่นมันปลูกใหม่อยู่น้อยอยู่
ครับ
ปลูกกันน้อยนี่น้อยเองอะ
อันนี้ก็แหมเจ้าหนึ่งครับ
อันนั้นเจ้าหนึ่ง
แหมเจ้าหนึ่ง
ครับนั่นเป็นเป็นนั่นเป็นเจ้าหนึ่ง
อันนั้นเจ้าจื่อเจ้าอย่างนี้
อันมานพมานพ
อ๋อ
มานพน้ำ
เจ้ามานพ <laughs> เป็นไอ้มานพเนาะ
ครับ ครับไอ้มานพ
ไอ้มานพก็ปลูกอย่างเดียวกัน
เป็น เป็นเกษียณแล้วเป็นก็
แล้วนี่แหมก็แหมเจ้าหนึ่งกะครับ
เนี่ยกับเจ้าเนี่ยกับ
อ๋อเจ้าเดียวกันนี่เนาะอ๋อ
แยกกันนะฮะปลูกขั้นน้อยนี่น้อย
ก็เปิ้งเป็นว่าได้ปลูกเป็นล่ำเป็นสารผมขี่รถตั้งแต่ลงดอยมาเนี่ยป้าทั้งซ้ายทั้งขวา
<laughs> ครับ ครับ
แม่นหมดอะตะลึงเลยว่าโอ้บ้านนี้เป็นเอาแต่เฮ้ยปลูกผักกาดเป็นแป้งเป็นแป้งเป็นไห้เป็นไห้นี่
<laughs> มันพอเข้าฤดูฝนเนี่ยว่าเขาก็เริ่มทำแล้ว
ครับ
แต่ที่เป็นทำมีบะแรงน้ำกับทำไปเลยเลย
อืม
ตลอดปี
ถ้าเป็นมีแหล่งน้ำนี่นะ
ครับ ส่วนมากก็มีแหล่งน้ำเจาะบาดาล
แล้วอาเฉลิมเป็นคน เก็บ และพร้อมแม่บ้านตัวกะ
เก็บด้วยกันนะกะ
ตัวกันสองคนเนาะ
ครับส่วนมากก็แม่บ้านนะเก็บ
แม่บ้านเป็นก็เอาไป
ผมฝ่ายผลิตผมอะ
กะปลายผลิตเลย
บกฝ่ายผลิต
<laughs>
ใส่ใส่น้ำเนี่ย บกดินอย่างเป็นห้องแปลงขึ้นแปลงห้อง
เออ
เนี่ยก็เกี่ยวกับ สปริงเกอร์อย่างห้องเนี่ยก็
ครับเดี๋ยวนี้ใจสบายขึ้นใจสปริง
ดู ครับ ดู
สปริงเกอร์เนาะ เดือนหนึ่งขายได้กี่แสน
ดูแล โอ้โหนะผมก็จำไม่ได้มันพออยู่พอกินอ่ะ
แสนแสนสองแสน
บัดมันก็บ่ฮู้ผมก็บอก
ใกล้ๆเคียงนะไหมอ๋อ
ปีนึงก็สี่ห้าห้าหมื่นอย่างว่ามันหลายอย่างเนาะ
เออ
มันทำข้าวโพดอย่างน้อยนี่น้อยนี่ก็
ครับ เออ
หมกพออยู่พอกิน
พอกินเนาะ
ครับ
โอ้นี่มันจะพอกินสักกำแล้วปลูกอีก <laughs> ถ้าปลูกมาพอกินเนี่ยปลูกบอกเออสักหน่อยยอมนี่ก็อันนี้มันปลูกเป็นแต้เป็นว่านะ
<laughs> ก็ ครับ <laughs> มันถึงว่า อยู่นี่มันแบบมีไอ้นี่เนาะมัน
ครับ
ความหู้อย่างมันต่ำไว้กับมันเลยทำกันอย่างเงี้ยกับ
แล้วอู้ถึงบ้านหนองนี่เปิ่นนึกปลูกกันจะอี้ทุกหลังเลยบอกครับ
มันก็บ่ทุกหลังถ้าเป็นมันไม่ตีอย่างนี้มันเป็นแบบ อย่างผมว่านะถ้ามันไม่ตีมันหลาบอย่างนี้มันอยู่บนดอยมันหมดฝนแล้วก็มันมีน้ำ
ก็แบบมีน้ำเนาะ
ครับถ้ามีสระมีอย่างก็โอเค หวานไปเลย
อืม
ๆตรงนี้มันมีน้ำบาดาลบาได้
ครับ
ฟองกระปุกอันนั้นอย่างก็ ไอ้ หน่อไม้อย่างกล้วยเนี่ยก็ แก่ตัวไปแล้วก็ปลูก พืชไอ้ยืนต้นพืชนี่ก็
ครับ
พืชถาวร อย่างนี้มันพืชล้มลุกเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็ลื้อเดี๋ยวก็ปลูกใหม่หวานใหม่เดี๋ยวก็ลื้อเดี๋ยวก็หวานใหม่อยู่เนี่ยพุทธปี
<laughs> แล้วเฉลิมเวลาเวลาบกห้องขึ้นห้องนี่ยังไง
อ๋อ จ้างรถไถของมาปั่นน่ะ
ช่างรถไถมาปั่น
มาตีตีดินแล้วก็ ยกห้องน้ำ
เปิ้นยกขึ้นเสร็จเรียบร้อย
ครับ แต่เขาแล้วแต่เขาจะจ้างเปิ่นก็รถบางคนก็รถไถน้อยบางคนก็รถไถใหญ่เลย
อ๋อ อ๋อ
เขาก็มาแต่งแป้งอย่างอย่างอย่างผมว่านะฝ่ายผลิต
ครับ
แม่บ้านเป็นเก็บคนเก็บ <laughs> อยู่อย่างแอ้กันเนาะ
ครับ <laughs> กาไฟฟ้ากับใจไฟเกษตร
ครับถ้ามาถึงห้าสิบหน่วยก็โอเคมาเสี่ยง
เดือน แล้วแล้วเต่าที่เคยใจมานี่ได้เสียงตังก่อน
มันเสี่ยงติดติดหม้อใหม่ๆอ่ะเสี่ยงสามเดือนแรกหลังจากนั้นก็บ่เสี่ยงละ
อ๋อโหเคล็ดลับ โหเทคนิค
บ่ฮู้นะ
<laughs>
ผมก็บ่ฮู้เพราะว่ามันมาถึงหน่วยมาถึงอะเนาะเพิ่นบ่เกินห้าสิบหน่วยอ่ะ
ครับ อืม
แต่สามเดือนแรกเรื่องได้ผมว่าหนึ่งเสี่ยง
ครับ
เก้าหน่วยสิบหน่วยก็เสี่ยง
อ๋อ
แต่หลังจากนั้นมาก็บ่เสี่ยงนะ
ครับ
เสี่ยงสิบหน่วยสามหน่วยก็บ่ได้เสี่ยง
อืม ผมก็นึกว่าเสี่ยงไฟหนักแต่ก็บันหนักนั่นแหละ
บ่ได้เสี่ยง ครับเพราะว่ามันมันจะมีโทรทัศน์ตู้เย็นอย่างมีวิทยุเปิดห้องก็เปิดห้อง
ครับ มีมีอยู่เนี่ยเฟืองนี่เอาใส่อย่างครับ
ครับ ก็เนี่ยไปลบเรียกอะ
อ๋อไว้ลกนี่เนาะ
ครับไปลบไป
อันนี้เฟืองที่เปิ้นใช้เครื่องหรือว่า
เตียก็ เกลียว
เกี่ยวเกี่ยวด้วยมือ
ครับ ครับ
แล้วก็เลยถ้าเวลาเกี่ยวเสร็จแล้วเก็บไว้เนาะ
เก็บไว้ก็ ครับ บางปีหน้าเออปีแล้วนี่ก็ได้ขาย
เนาะ
ขอนแปดบาท
ขอนไปปัดก่อนแปลงกันเนาะ
ครับ ครับ เดี๋ยวมันเขาบอกใครมีคนเกี่ยวอะได้รถเนาะ
ครับ
สบาย ตากเนี่ย
โอ้ขนาดเฟืองนี่พอบ่ได้ พอบ่ได้ขว้างเลยอะ
โอ้ ก็เขายังเขามัดไว้ยังให้น้าอ่ะเขารถไปใช้คนเดียวก็ห้าหกบาทแล้วนะ
ครับ อ๋อ
ขอนหนึ่งขอนก็สามเผาสามหม้อ
ถอนหนึ่งนะ ครับแน่นเลยเนาะ
ครับ ที่ขอนใน
แล้วบ้านนายเฉลิมอยู่ตรงไหน
ถ้า ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านบุญเนาะ
ครับ ในหมู่บ้าน
ผมงูแล้วว่าซับกินอย่าง พัดลมก่อน
นี่ผมไม่ได้เปิดอย่างเสาเนี่ยผมนั่งเป็นอย่างก็เผาขี้ใบลำไยแต่เจ้ามันไทยดับมาเสี่ยงเลย
มันมา อ๋อมันมาทางเพศกินมันมาทางเพศนี่
ดับมันรับมาเสี่ยงเลย
อ๋อ อืมโอ้อันนี้วิถีเกษตรแท้ๆเนาะ
ครับ
โดยเฉพาะพี่น้องบ้านหนอง
ครับ
ปลูกกันเป็นล่ำเป็นสัน
กะ
ถ้าจะโมจะจุมลองขี่รถกายเข้ามาในหมู่บ้านบ้านหนองเนี่ยนะลองแยงพอขี่รถแล้วพอไปนะจะหันน้ำตึงมีผักกาดผักนั่นผักนี่ยังเหมือนไอ้เฉลิมแล้วเนาะ
ก็ปลูกเสริมเนี่ยกะ
ครับ
เสริมเสริมเนี่ยนาพ่องเนี่ยสวนพ่อง
ครับ
บ้านผักกาดพ่องเนี่ยกะ
อืมเฟิงปหลวงสุรเดชบอกผมตะกี้เนี่ย
เอาให้น้อย เออนี่เหรอนี่ก็แกก็ขุดมันไปแต่วานนี่เหรอคุณหลวงเดชครับสุรเดช
อ๋อนี่นะ ครับแกกระปุกนี่เนาะ
ครับ
ปหลวงสุรเดชว่า พี่น้องบ้านหนองนี่เป็นนึงมันเนอะเอาปลูกสปะสเปดเนอะ
<laughs> จำเป็นจำเป็นต้องทำ
<laughs> ครับ
อืม เนี่ยน้อยนี่น้อยเนาะ
เออ ครับ
อืม
วันนี้ดีใจที่ได้มาหาแล้วครับขอบคุณนายเฉลิมนักๆเนอะ
ครับผม ครับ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 
ขอบคุณครับดีๆมาได้ป้าแม่บ้านบ่
ครับประมาณนี้
บ่ <laughs> บ่กล้าโชว์แม่บ้านครับโอ้มาโชว์สักหน่อยกะกลัวคนมาจีบกะ
<laughs> แต่เจ้าปนนั้นไปคัดกรอง ที่ปุ่นผสมอ่ะ
อ๋อ อ๋อตีพุ่นนะ
ผสมเงินล้านอ่ะ
ครับ
ครับ
เห็นหนังประชุมกันเต็มเมื่อนะ
ครับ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 
เอาละครับขอบคุณนายเฉลิมนักๆครับ
ครับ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 